เที่ยวเกาะง่ายๆใกล้กรุงเทพ กิจกรรมมากมาย กับทริปเกาะล้าน สองวันหนึ่งคืน
ไปกับพวกเรา
อยู่ที่อยู่ทาง
ที่อยู่ที่ไหนครับ
ดูดู
โนโบ
เกาะล้าน
โอ้นี่มีชูชีพส่วนตัวด้วยเหรอ
ครับพกมาเลยค่ะ
แล้วก็ทุกคนบนเรือต้องต้องใส่ชูชีพนะครับ แต่พอดีคิรินมีชูชีพติดมาด้วยก็เลย ได้ใส่ด้วยเลยนะครับ
มามีดูนี่
แม่มี
ก็
เอาไปมามาดิ
ขายมาสิค่ะสามสิบบาทเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็เสีย สามสิบ บาทคิรินมองหางตาใส่อาม่า
สำหรับการเดินทางไปยังเกาะล้านนะครับ สามารถเดินทางด้วย สอง รูปแบบด้วยกันครับ รูปแบบแรกคือการเดินทางด้วยสปีดโบ๊ทนะครับ อยู่ที่คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ หรือรูปแบบที่สองคือเดินทางด้วยเรือเฟอร์รี่นะครับ อยู่ที่คนละ สามสิบ บาทเท่านั้นเองครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราลงที่ ท่าเรือหน้าบ้านนะครับ ที่เกาะล้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอ เอ่อรถนะครับ รับไปที่ที่พักของเรานะครับ ได้แล้วครับ เราได้รถแล้วครับ นี่นะครับเราก็ไม่ได้มาหลายปีครับ ตอนนี้ก็ ท่าเรือก็เจริญขึ้นเยอะครับมีอเมซอนนะฮะมีเซเว่น ก็ เนี่ยครับมีเซเว่น แล้วที่นี่ก็จะเดินทางด้วย รถ มอเตอร์ไซค์เป็นหลักครับ ก็คือเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วขับทั่วเกาะนะครับ แต่ต้องระมัดระวังหน่อย เรา กินข้าวเรียบร้อยครับ ตอนนี้กำลังจะ นั่งรถนะครับ เข้าไปที่รีสอร์ทครับ ถือว่าเป็นรีสอร์ทที่เกี่ยวกับ เอ่อเหมาะสำหรับเด็กนะครับ จะมีของเล่นหรือมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในห้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ในห้อง จะมีอะไรบ้างไปครับ ที่พักของเราวันนี้ครับ เดอรูน่า มา ว้าวอันนี้คือที่เป็น สระน้ำส่วนกลางนะครับ ก็จะมีสไลเดอร์อย่างนี้นะครับ เป็นบ่อแบบไม่ลึกมากนะครับ โอ้ เด็กๆชอบแน่นอนครับ เราจะพาไปดูนะครับ ที่พักของเราครับที่เดอลูน่าที่เกาะล้านนะครับ ห้องจะเป็นแบบ สี่ห้องนอนนะครับนี่ครับนี่ก็จะเป็น ตรง living room นะครับ ก็จะมีห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ เป็นเตียงสองชั้นครับ
ใจเย็น
เป็นเตียงสองชั้นแล้วก็มีสไลเดอร์นี่ นี่ เอ๊ะ
เราผู้ใหญ่ตัวใหญ่
มีสไลเดอร์อยู่ในห้องนอนครับแล้วก็จะมีเตียงใหญ่อีกเตียงหนึ่งตรงนี้นะครับก็คือนอนได้ประมาณสี่คนนะครับ เด็กได้นะครับ ใหม่มากและสวยมากครับนี่ครับ โหเด็กเพลินแน่นอนครับ ครับตอนนี้เรากำลัง ไปหาดเทียนนะครับ เราจะขึ้นรถ กระป๋อไปฮะ ทีมไปไหม ไปดูทะเลกันดีกว่า ไป
ว้าย
เย้
เย้
โอ้
โอ้
ครับ โอ้นี่ชิวๆฮะชิวๆ ครับกำลังนั่งไปหาดเทียนนะครับไป ทำกิจกรรมที่นั่นนะครับ ก็คือเราเห็นเขาบอกว่ามีตัว ห่านหรือเป็ดเนี่ยฮะโชว์ไปรอบๆนะครับที่หาดเทียนก็คือเราสามารถให้ไปให้อาหารได้นะครับเดี๋ยวเราไปไปดูกันนะครับที่หาดเทียนว่ามีอะไรบ้างไป ไป ตอนนี้เรากำลังเดินไป ตามหาห่านนะฮะ ซึ่งมันจะมี รอบ ห้าโมงเย็นนะครับตอนนี้อีกห้าทีห้าโมงเย็น เราก็จะตามหาต่อไป ต้องเจอห่านให้ได้ โอ้ห่านมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเพศของเรานะครับที่หาดเทียนวันนี้ มาแล้วมาแล้ว เอาละครับ คน ก็จะไปลุมกันที่หาดนะฮะ นี่ครับทุกคนนะครับ โอ้ ก็จะลงมาเล่นน้ำแบบนี้ ก็ต้องหามุมถ่ายกันเอาเองฮะ นี่นี่นี่เอาเอาเอา กาดล่ออยู่ครับ เอาประกาศล่อฮะ ยี่สิบบาทนะครับ เรียบร้อยภารกิจสำเร็จนะครับเดี๋ยวเราขึ้นรูปที่ได้กันนะฮะ ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลครับเพราะคนเยอะมาก ตอนนี้หลังจากที่เขาเล่นน้ำทะเลเสร็จเขาก็มา แต่งขนกันฮะเรียบร้อยครับภารกิจสำเร็จ ส่วน ส่วนคิรินครับ คิรินสนุกมากตอนนี้
มีเคล็ดลับมาบอก มีเคล็ดลับมาบอก
ยังไง
ก็คือต้องรอคนไปก่อน
เออ
เพราะเหมือนห่านคนเยอะแล้วห่านมันตกใจเว้ย แบบมันก็เลยหนีหนีลงน้ำเนี่ยตอนนี้คือแบบแบบสมาธิดีมากอยู่เต็มเลย
นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวเราถ่ายให้ครับ คือตอนนี้ ถ่ายสบายๆเลยครับเพราะว่าห่านก็ไม่ไม่ค่อยแตกตื่นแล้วแล้วก็ไม่ค่อยอยากลงน้ำแล้วอยู่บนชายหาดแล้ว ก็ถ่ายง่ายกว่าเมื่อกี้เลยครับ ก็ประมาณ ห้าครึ่งฮะห้าครึ่ง ครับ แนะนำครับแนะนำ วันนี้เราก็มา จบของวันนี้นะครับที่ร้านอาหารนะครับ ที่หาดตาแหวนนะครับ แล้วก็สองทุ่มเขาบอกจะมีโชว์ไฟตรงนี้ด้วยนะครับก็รอดูกัน อากาศกำลังดีครับวันนี้ แล้วก็มากิน ข้าวที่ร้านอาหารนะครับชื่อว่ามาเลนะครับที่หาดตาแหวนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโชว์ไฟตรงนี้นะครับตอนสองทุ่มนะครับ เดี๋ยวมารอดูหน้าตาอาหารกันนะครับว่าจะเป็นยังไง พี่สนุกไหมครับ
สนุกไหมครับ
สนุกไหมครับสนุกครับ อันนี้เปลี่ยนไปสามสี่ชุดแล้วเพราะว่า เล่นสนุกมาก กินหิวแล้วเหรอครับ หิวแล้วเหรอครับ
เออพอเช็ดเสร็จแล้วไม่ต้องวางช้อน
อาหารวันนี้
เช็ดเสร็จ
ที่ร้านมาเลยครับ นี่ครับ
Okay, let's go.
มาครับวันนี้ เช้าวันนี้ครับเรา มา แวะเที่ยวที่ คาเฟ่นะครับ ที่มีหมู
สองตัวพี่เกส
อุ้ย คาเฟ่มีหมู นี่ หมูครับหมู
อยากจะลอง
นี่ตรงนี้ก็มีฮะ
มันกล้าหาญว่ะ
ตรงนี้ที่นี่นะ
ดูคิรินคิริน
นี่ชอบมากครับชอบมาก กล้าจับมาก ไม่แกล้งไม่แกล้ง ชื่อคาเฟ่ว่าคาบารี่นะครับ ก็จะมี feel มีสระน้ำมีอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไฮไลท์ก็คือจะเป็นหมูเนี่ยมันจะมีหมูตรงนี้ หมูตรงนู้น หมูเยอะมากครับ ก็มีตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ บรรยากาศดีครับ ที่จอดรถอัตโนมัตินะครับ คืนละสองร้อยห้าสิบ
ชั่วโมงถัดไปอีกสามสิบบาทค่ะ สามร้อย
สามร้อยเจ็ดสิบบาท มีคนดูแลให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ปลอดภัย แทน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 
รถมาแล้ว
มาแล้ว
แดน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 
เรียบร้อยครับ อ้าวกลับแล้วครับผม จบทริปแล้วนะครับสำหรับเกาะล้าน สองวันหนึ่งคืน ใช่ไหมครับคิริน สนุกไหมครับ
โพสต์มา ปฏิหน้า
บ๊ายบาย